บอกเลยอะค่ะหลักก็คือในเรื่องของการคุมอาหารนะคะคุมอาหารโดยการคุมปริมาณนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวตัวแป้งหรือตัวผลไม้ด้วยนะคะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยพออย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าเน้นทานผักเพื่อให้ได้เรื่องของวิตามินเพื่อให้ได้เรื่องของใยอาหารแล้วเนี่ยตัวผลไม้ล่ะอย่างที่บอกตัวผักจะมีประโยชน์กว่าตัวผลไม้เพราะว่าตัวผลไม้มันจะให้น้ำตาลนะคะบางทีทานมากเกินไปตรงนี้ค่ะก็จะทำให้น้ำตาลเนี่ย ไม่ลดลงด้วย อย่างเช่นตัวผลไม้อย่างเงี้ยทุเรียนเนี่ยค่ะเป็นตัวผลไม้ที่ให้น้ำตาลในปริมาณที่ค่อนค่อนข้างมาก แล้วแถมยังให้ไขมันด้วย แล้วก็ยังจะ ตัวทุเรียนเนี่ยความหวาน ก็ก็จะก็จะมากด้วย แล้วก็ ถ้าเป็นในกลุ่มของผลไม้ชนิดอื่นที่สำคัญก็คือที่บอกคือปริมาณควบคุมปริมาณนะคะหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นผลไม้ที่ให้กากใยให้เส้นใยอาหารสูง เช่นพวกของแอปเปิลนะคะเป็นพวกของฝรั่งนะคะหรือว่าเป็นพวกของมะละกอเป็นพวกของแก้วมังกรพวกนี้และอยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลัก ที่สำคัญในการของการทานผลไม้คือต้องหลีกเลี่ยงการเครื่องจิ้มทุกชนิดเครื่องจิ้มทุกประเภทอันนี้สำคัญมากเพราะจะเจอคนไข้บ่อยมากที่จะมาด้วยภาวะน้ำตาลสูงทานทานผลไม้ถามว่าทานมะม่วง ทานมะม่วงดิบหรือมะม่วงสุกคะก็จะตอบว่าทานมะม่วงดิบแต่พอคุยไปคุยมามาทราบทีหลังว่าทานพวกเครื่องจิ้มเนี่ยค่ะเยอะมากโดยเฉพาะน้ำปลาหวานหรือกะปิหวานพวกนี้ค่ะอันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นตัวหลักเลยด้วยเป็นสิ่งที่บางทีเราเรามองข้ามไปหรือตัวคนไข้เนี่ยก็จะก็จะนึกไม่ถึงด้วยตัวนี้ค่ะอยากฝากตรงนี้ด้วย